รูปเหมือนปั้ม หลวงปู่จันทร์วัดคลองระนงนครสวรรค์ สวัสดีครับ องค์นี้รูปเอ่อพระรูปเหมือนปั้มนะครับ ของหลวงปู่จันทร์วัดคลองระนง นครสวรรค์นะครับเป็นท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในในช่วงที่เขามีปลุกเสกกันที่ วัดราชบพิตรสองสี่แปดหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ก็ให้ท่านถือเอา เอามวลสารเอา เอาเขาขึ้นมาปลุกเสกแทนหลวงพ่อเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ ได้รับวิชาอะไรจากหลวงพ่อเดิมมาเต็มที่อันนี้เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับออกประมาณปี สองสี่สองสี่เก้า เก้าสี่เก้าห้านะครับออกประมาณนั้นนะครับเป็นพระปั๊มนะครับ เนื้อโลหะผสมก็คือเป็นเนื้อเนื้อทองเหลืองนะครับ แต่ว่าจะเดี๋ยวลองส่องดูนะครับเป็นลักษณะของพระปั๊ม ใช้แทนรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมได้เลยนะครับ ราคาก็ยังอยู่ในหลักหลักพันหลัก ของเอ่อหมื่นต้นนะครับหลักพัน นะครับในตาท่านจะเม็ดกลมเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นเส้น เส้นจีวรเส้นคอต่างๆเนี่ยลักษณะพระปั๊มค่อนข้างชัดเจน นะครับ ก็มีชื่อเป็นทางการท่านนะครับ พระวินัย ธรรมจันทร์ โกษานะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ เอกลักษณ์ของท่านก็คือถ้ารุ่นนี้นะครับ จะเห็นว่ามีเส้นผ่า ตั้งแต่ศีรษะยันมาถึงมาถึงโคนตัวอักษรนี่เลยนะครับเส้นผ่ากลางเนี่ยนะครับเป็นตะเข็บ นะครับ จะเรียกว่าเส้นตีพิมพ์ก็ไม่รู้จะเรียกได้หรือเปล่านะเป็นตะเข็บนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีตะเข็บหลังพาดอีกหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับตรงนี้ นะครับ ครับเป็นตะเป็นตะเข็บนะครับ เห็นว่ามีของเก๊นะของเก๊ก็มีเส้นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยความชัดเจนจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ พระของท่านเนี่ยก้นจะค่อนข้าง เอ่อเรียบร้อยนะครับมีการเจียหินอาจจะใช้หินเจียเจียเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีรอยจาน รอยจานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเอ่อเอ่อเหล็กแหลมที่ ลายมือค่อนข้างมั่นคงนะครับ จานเข้าไปแผ่วๆแต่ว่า ได้พอดีลึกพอดีพอสมควรนะครับ ค่อนข้างมั่นคงทีเดียว นะครับจาน เห็นเห็นว่าบางองค์มีจานทั้งองค์นะครับ ด้านหลังนะครับ หูก็เป็นหลักของพระปั๊มก็จะเห็นเป็นเป็นเส้น รัศมีของการปั๊ม นะครับ จีวรต่างๆนะครับรอยข้างนะครับ การเก็บงาน นะครับ ตามหู รุ่นแรกนี่เขาจะเขาจะ ตัดชิดนะครับ ตัดชิดก็คือจะเก็บชิดองค์พระเลยนะครับ มีรอยของเครื่องมือ นะครับ เห็นว่า ถ้าเกิดว่ามีปีกอะไรเงี้ยเขาจะเรียกกันรุ่นสอง อันนี้ก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เราก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ตัดชิด รูปเหมือนปั้ม หลวงหลวงปู่จันทร์วัดคลองระนงนครสวรรค์ นะครับ สองสี่เก้ากว่า ขอบคุณครับ